โอเคนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง จิงเจอร์ บอยนั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็พามาเล่นเกมจินนี่นะทุกนะ ขอพรสามข้อกับจินนี่นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เฮาสีเล่นรอดบอนะกับเกมนี้นะทุนประมาณเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะฮะ ก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยสิจวดมา อ่าเคทุนเจ็ดร้อยขอเริ่มที่ bet ห้ากันเลยละกันนะครับ ทุกคนก็เริ่มง่ายๆเนาะทุกคนเกมนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ผมไม่ไม่ไม่กล้าสู้กับพี่ พี จี เขาแล้วอ่ะทุกคน ทุกวันนี้พี่ พี จี เขาเหิมเกิมหนักมากอ่ะ พี่แกไม่ให้อะไรเลยอ่ะ คือวันๆนะหน้าที่ของ พี จี นะมีหน้าที่ดูดอย่างเดียวเลยนะครับนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนะก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าหือกล้าอือกับพี่แกเท่าไหร่นะเราจะเป็นแบบว่าสงบเสงี่ยมแล้วนะคะตอนนี้เราจะแบบเออไม่ปากดีแล้วกันนะให้ปล่อยมันไปตามชะตากรรมของเราว่ามันจะเป็นยังไงก็พอนะครับ นะ bet ห้าไปอยากเข้าสักฟรีนึงเดี๋ยวเราดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าผมคิดว่าเจ็ดร้อยเนี่ยอาจจะไม่เข้าสักฟรีเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเราเอ่อเรียกได้ว่า พึ่งดวงนำมาซับอยู่แล้วนะไปเปิดเทอร์โบไปเลยทุกคนวันนี้ง่ายๆชิวๆนะวันนี้มาไวไปไวนะครับรีบมารีบไปทุกคน คือไม่ใช่อะไรหรอกคือทุกคนทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่าผมไอ้นี่ไว้ลบเสียงเอาไว้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนี่ยมันจะได้ยินอยู่เบาๆนะครับคือตอนนี้คือผมแทบจะอมไมค์เข้าไปอยู่แล้วผมเปิดรับเสียงแบบเบาๆอ่ะทุกคนเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงไอ้ข้างนอกเขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ เจาะพื้นอ่ะ เขาเจาะพื้นอ่ะเสียงตึ๊ดดังอยู่เงี้ยทั้งวันโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ก็เลยคลิปนี้อาจจะแบบ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยหรืออะไรหน่อยนะเพราะว่าผมแทบจะอมไมค์เข้าไปอยู่แล้วนะถ้าได้เห็น <laughs> น่าจะมีเสียงลมแทรกเข้าไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะวันนี้มาไวไปไว นะ ขอดูหน่อยว่าไวเดินทางเนี่ยมันสิเจ๋งบอ ไม่ได้เลยว่ะทุกคน โอ้โหได้ไวสองตัวเสือกมาอยู่ช่องเดียวกันนี่ ปากเข้าไปเออเออโอ้ยเข้าฟรีก็ยากเสือกได้สามสิบบาทกูระบ้าตาย จะได้แค่สี่สิบจริงเหรอ โอ้โห ผมว่าผมเลือกเอาคูณดีกว่านะทุกคนนะ เลือกคูณเอาดีกว่า ต่อให้มันจ่ายยากเนี่ยทุกคน แต่ว่าผมมองว่าถ้ามันจ่ายดอกนึงก็น่าจะโหดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมเลือกคูณนะนะ ไม่เลือกแล้วไอ้ไว้เดินทงเดินทางเนี่ยลำบาก ลำบากตัวเองนะฮะ นะเดี๋ยวเราไปเลือกอีกอันนึงดีกว่า ถ้าเข้าอ่ะนะ ผมคิดว่าอาจจะไม่เข้าแล้วก็เป็นไปได้ แต่ฟรีเข้าเร็วนะ เมื่อกี้แป๊บเดียวฟรีก็เข้าแล้ว ยังไง ตาจองตาจ่ายมีหรือเปล่าไอ้หนู ขอพี่เชยชมเรือนร่างของน้องหน่อย ยังไงบอกแล้ววันนี้จะไม่ไม่ปากดีไม่ปากเก่งครับ อือหือโอ้โหไปอือเกือบแล้วเกือบโมแล้วก็ อ่า ใครโทรมาวะขอไปปิดเสียงก่อนดูไปก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยคือโอ้โหกูไม่น่าวางเลย call center โทรมาไอ้สัตว์เอ้ยกูโทรกลับได้ไหมเนี่ยน่าจะ วี เอส กับ call center ซะหน่อยไอ้ call center ทุกคนเมื่อกี้ โอ้โหไอ้เหี้ยเอายังไงอันนี้มาล่อนี่ก่อนเดี๋ยวไม่มีสมาธิไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่าจะคุยกับมันมาทุกคน สนุกสนุกนะ ร้อยห้าสิบรอบก่อน โอ้เมื่อกี้นะแต่แต่ผมกดวางเพราะว่าผมไอ้ได้ยินข่าวมาไงไม่รู้ว่าเป็น fake news หรืออะไรไม่รู้นะที่บอกว่าถ้าคุยกับมันนานมันจะดึงข้อมูลในมือถือเราไปอะไรเงี้ย เออผมก็เลยไม่กล้าโทรต่อไม่งั้นนี่กู โดนกูรอดแน่ นะ ไปฮะ ต่อต่อได้ไหม ไม่ได้นะ แต่เข้าฟรีไปสองรอบก็เข้าเหมือนไม่ได้เข้าเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้ เข้าฟรีไปสองรอบอะ อาจจะแปลกๆหน่อยนะที่แบบมามาในแบบเงียบๆขรึมๆไม่มงไม่โม้ไม่อยากที่บอกไปผมไม่กล้าหือกล้าอือกับพี่เขาแล้วอะพี่พีจีเขาแบบไม่เอาอะไรแล้วอะพี่แบบจ้องจะดูอย่างเดียวเลยอะดูดิอันนี้จินนี่นะผมเข้าไปตั้งสองฟรีอะ แม่งไม่ให้อะไรเลย อืม ผมไม่กล้าเล่นกับพี่แกแล้วอ่ะพี่แกแม่งเอาสุด ดูดิ ผ่านไปด้วยความรวดเร็วอันนี้คือผมกด spacebar ค้างไว้นะ <coughs> มันก็เลยแบบผ่านไปเร็ว เอ้ย ไปฮะ ยังไงตัวต่อได้หรือเปล่า เปิดปากเปิดปากไม่มี สิบห้าบาทไปฮะเออ โอเค ยังไงตัวต่อ มีอะไรจ่ายเพราะว่าไม่มีอะไรจ่ายเลยอะโอเค จ่ายหน่อยเถอะ โอ้โห นี่อุตส่าห์วันเกิดมึงยังไม่จ่ายกูอีกเหรอคุณพี่ ทำแบบนี้โอ้สวยงามขอร้องนะจ่ายดีเด้อคุณพี่ผมเลือกไวเดินทางนะเลือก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 ไป อืมมาไวเดินทางเนี่ยเจ๋งสุดแล้วเลือกไอ้ครูนะผมคิดว่าโอกาสจ่ายมันแบบว่าหนึ่งในพันเลยอะเลือกอันนี้ดีกว่านะดูนะอ่าถ้าได้วายมโนโหก็จะดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยวายสองตัวอะไรเงี้ยเจอะไรอย่างเงี้ยสวยงามเอาวายแถวสองแถวกลางนี่โอ้ยวายไม่มานะ วายจ๋าวายได้ฟรีมาหนึ่งรอบถือว่าสวยงามห้ารอบจัดไป ยังไงฮะตัวต่อวายมาได้อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวขอวายแถวสามได้ไหมจุ โอ้ยสวยงามอันนี้ลั่นลั่นจ้าสองร้อยกว่าบาทมาแล้วได้ฟรีขึ้นมาอีกหนึ่งรอบได้ยินเสียงไหมกรึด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 นั่นน่ะ นั่นแหละไอเสียงที่ผมบอกว่าโคตรน่ารำคาญนะ อากาศจะนอนกลางวันชิวๆไอ้เหี้ยไม่ได้นอน <laughs> โอ้ยโอ้ยสองฟรีโอ้ย <coughs> ไป โอ้ยหนึ่งฟรีเจ๊แค่กูหมุนกี่รอบแล้ววะเนี่ยโคตรนานเลยนะฟรีนี้แต่ไม่จ่ายอยู่ดีอ่ะจ่ายมาได้สามร้อยบาทไอ้นายเฮ้ยเจว่ะโอเค ไปต่อ วายอยู่ไหนโอ้โหวายไปสืบไปอยู่แถวสอง ขอวายแถวสองแถวสามก็ได้อือหือมาแถวสองทีลานลานโอ้โหไม่ได้ใช้เจเหรอวะ โอ้ก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะดูนะผมวัดใจเลยป่ะ วัดใจเบ็ดสิบเลยป่ะห้าสิบรอบไปหนู ห้าสิบกว่ารอบเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เปล่า ต้องมีจ่ายบ้างแหละโหไม่จ่ายไม่ใช่มั้งไอ้หนู ดีๆนะดีๆนะ ดีๆนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นนี่พี่ไม่โอเคนะ ดีๆหน่อยยังไงไม่ได้อะไรเลยว่ะ ปีฟงไม่มาอะไรก็ไม่มีปีสองตัว scatter เหลือสามร้อยหกสิบเก้ายังดำเนินไปต่อ โอ้เรื่อง เรื่องโดดไว้ใจพี่แกได้เลย โอเคมาแล้วมาแล้วเลือกคูณมา จ่ายเถอะกูเข้ามาหลายฟรีแล้วมึงยังไม่จ่ายกูเลยเนี่ย <coughs> มา อืม ขอฟรีแบบฟรีแบบฟรีไว้ก่อน อย่างอื่นเขาว่ากันสองร้อยสี่สิบสวยงาม เออ ฟรีมาก่อนแบบ free spin มาก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันที่หลังเพื่อน ฟรีมาก่อนฟรีมาก่อนโอ้ยสวยงามสองร้อย โอเค ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกกูขอลั่นเต็มจอได้ไหมล่ะอีเวนเอ้ย คนนี้ห้าไม่มีตัวจ่าย ประทานพรในสัตว์ไปต่อฮะทุกคน ไป เราเอาให้สุดนะทุกคนวันนี้เลือกคุณรัวๆขอให้มันจ่ายสักดอกเถอะแล้วเราก็จะพอเราจะเลิกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันอีกเลย มา ขอแถวกลาง โอ้โห ไม่ได้อีกละคือตอนเนี้ยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเบานะแต่ผมพูดดังแบบว่าดังสุดๆอะ เพื่อให้กลบเสียงไอ้ที่เขาเจาะพื้นนะด้วย เจาะพื้นอะไรวันนี้ไม่รู้ ยังไง ยังไม่มีตัวมาจ้า ยังไม่มีตัวมาเลยจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอเคสวยงามมาแล้วตัวจงตัวจ่ายไม่มีอุ้ย ปึ้งไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ น่าจะตายแล้วนะทุกนะก็โอเคนะทุกนะก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาเล่นๆมาแบบชิวๆมาแบบสนุกสนานนะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะ ก็น่าละกันลงคลิปนี้ไปเลยแล้วกันขอให้คลิปมันห่วยแตกก็ตามนะ คลิปนี้ไม่มีส้นตีนอะไรเลย เอาเข้าไปหลายฟรีจริงอ่ะสุดท้ายก็ไม่จ่ายอยู่ดีนะทุกคนก็ ก็มาแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับนะและสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์มาได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะที่ใต้คอมเมนต์แรกนะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้ผมจิงเจอร์บอยขอตัวลาไปเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ